คือคนมักเข้าใจครับว่าที่ถุงกอล์ฟ LEBORN คอลเลกชันใหม่อ่ะมัน success แล้วมันขายดี และกำลังเป็นกระแสในเวลาเนี้ยเพราะสีสันและความจัดจ้านของมันครับ ซึ่งส่วนหนึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับ เพราะสีสันมันสะดุดตาน่าใช้ แต่อีกครึ่งหนึ่งที่มันเป็น success ที่คนไม่ค่อยรู้ครับ นอกจากคนที่ใช้ถุงกอล์ฟของเราจริงๆอ่ะมันคือคุณสมบัติของถุง LEBORN รุ่นนี้ครับมีหลายคนที่ซื้อไปครั้งแรกเพราะสีสัน แต่สุดท้ายกลับมาซื้อเพิ่มซื้อให้แฟนซื้อให้ลูก หรือแม้กระทั่งซื้อไปให้ผู้ใหญ่ เพราะมันมีคุณสมบัติบางอย่างครับที่ใช้แล้วมันตอบโจทย์มากกว่าแค่เรื่องของสีสัน ตั้งแต่ข้อแรกเลยครับ มันคือถุงกอล์ฟ waterproof แบบ 100%หรือเป็นถุงกอล์ฟกันน้ำแบบ 100%คือถ้าคุณลองเอาทิชชู่ใส่เข้าไปในถุงอะแล้วลองฉีดน้ำใส่ถุงกอล์ฟแบบเต็มที่เลยนะ อารมณ์แบบฉีดน้ำแบบฝนตกพายุเข้าเลยนะ พอฉีดเสร็จครับก็ให้ลองเอาผ้ามาเช็ด เราจะเห็นได้ว่าวัสดุด้านนอกอะมันไม่อมน้ำและมันจะแห้งเหมือนใหม่ทันทีเพียงแค่ถูกเช็ดให้แห้ง แล้วพอเปิดมาดูทิชชู่ด้านในครับที่เราใส่ไว้ในช่องต่างๆ เราก็จะพบว่าไอ้ทิชชู่ที่เราใส่ไว้ยังแห้งสนิทครับอยู่ในทุกๆช่องที่เราใส่ไว้ทำให้อุปกรณ์ทุกอย่างในถุงกอล์ฟปลอดภัยจากความชื้นและน้ำนี่คือจุดแข็งข้อแรกของเจ้าถุงใบนี้ครับคือต่อให้โดนน้ำหนักขนาดไหนอ่ะก็ไม่ต้องพึ่ง rain cover จุดสำคัญต่อมาคือพื้นผิวของถุงกอล์ฟครับเคยไหมครับต่อให้เราซื้อถุงกอล์ฟมาแพงขนาดไหนอ่ะแต่พอใช้ไปนานๆถุงกอล์ฟก็จะเริ่มซีดเริ่มเก่าเริ่มมีคราบดำติดถุง หรืออาจกรอบจนพื้นผิวถุงกอล์ฟเนี่ยมันลอกออกมา แน่นอนครับนั่นคือปัญหาที่แบบคนเคยเล่นกอล์ฟจะรู้ดีว่ามันต้องเกิดขึ้นแน่ๆและนั่นคือปัญหาที่เราอยากพัฒนาครับจนทีม Developer ของ LEBORN ไปพบกับวัสดุตัวหนึ่งครับมันชื่อว่า PVC Grade Industry หรือ PVC เกรดสูงสุดนะครับที่ทนความร้อนได้มากถึง 60 องศา และนำมาเป็นวัสดุหลักของถุงกอล์ฟ LEBORN ตัวนี้ครับทำให้พื้นผิวของถุงกอล์ฟครับทนต่อทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นความชื้นจากฝน ความร้อนจากสภาพอากาศร้อนบ้านเรา หรือความร้อนเมื่ออยู่ในกระโปรงหลังรถ คุณภาพของพื้นผิวถุงกอล์ฟก็จะไม่เสื่อมสภาพ ไม่ซีด ไม่กรอบจนแตกลายแน่นอนแม้คุณจะใช้ไปนานเท่าไหร่ก็ตาม และที่สำคัญครับเจ้า PVC Grade Industry ตัวนี้มันดูแลรักษาง่าย ต่อให้มีคราบโคลนคราบสกปรกมาติดอ่ะก็แค่เอาผ้าสะอาดเช็ด มันก็เหมือนใหม่ทันทีครับ อย่างถุงกอล์ฟที่ผมใช้ครับตัวที่ผมใช้คือถุงกอล์ฟสีรุ้งเนอะมันเป็นตัว prototype ที่ผมสั่งมา test ก่อนที่จะวางจำหน่ายเนี่ยนานเป็นปีเลย ผมใช้มาเกือบ 2 ปีครับ คุณเห็นไหมว่ามันยังใหม่อยู่เลยอ่ะทั้งที่ผมก็ไม่ได้ไปดูแลรักษาอะไรมันเป็นพิเศษเลย และอีกจุดหนึ่งอ่ะที่ลูกค้าชอบมากจากถุงกอล์ฟของ LEBORN ก็คือ นี่เป็นถุงกอล์ฟที่น้ำหนักเบาครับแต่สามารถจุของได้เยอะมากครับอย่างผมเวลาไปออกรอบเนี่ยผมเป็นคนที่ต้องมีหัวไม้2อัน แล้วก็มีพัตเตอร์อีก 2 อันครับรวมแล้วไม้ในถุงเนี่ยประมาณ 17 อัน และข้าวของอีกเพียบ แต่ถุงกอล์ฟ LEBORN คอลเลคชันเนี่ยครับเอาอยู่หมด และยังมีที่เหลืออีกเพียบให้ผมได้ใส่ของนะครับสำหรับผมนี่มันคือถุงกอล์ฟที่เราพัฒนามาจนผมมั่นใจแล้วว่ามันตอบโจทย์ผมได้ทุกอย่าง ตั้งแต่การเป็นถุงกอล์ฟแบบกันน้ำ 100%การดูแลรักษาที่ง่าย เป็นถุงกอล์ฟที่ดูใหม่อยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญครับก็คือสามารถจุไม้กอล์ฟได้มาก มีช่องใส่ของจำนวนมากสำหรับผมนะครับนี่คือทั้งหมดครับที่ผมเชื่อว่ามันคืออีกครึ่งหนึ่งอ่ะของ success point ที่เป็นในแง่ของฟังก์ชัน ที่ทำให้ถุงกอล์ฟ LEBORN คอลเลกชันนี้เป็นที่นิยมอย่างมากในเวลานี้ ถ้าใครสนใจ LEBORN Golf Bag ในคอลเลกชันใหม่นี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook Fanpage LEBORN Thailand หรือ Line @LEBORN สุดท้ายผมอยากบอกว่ายังไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณได้ลองคุณจะเข้าใจว่ามันคือถุงกอล์ฟที่มีดีกว่าแค่สีสัน มันคือเทคโนโลยีที่ LEBORN ตั้งใจที่จะทำให้คุณ enjoy your game.